สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ปลาบึกมานะคะ 18 โล แล้ววันนี้ที่หนูถ่ายคลิปก็คือ หลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่รู้ว่าปลาบึกเขาจะมีเส้นคาวนะคะ นี่ที่หนูดึงออกมาจะเป็นยาวๆแบบนี้ไม่ใช่พยาธินะ มันคือเส้นของปลานะคะ มันจะอยู่ช่วงระหว่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้น้ำหนัก 18 กิโลนะคะ ให้ดูนะคะ มันจะมีแบบเส้นมันก็จะยาวติดทั้งตัวเลยนะคะ แต่นี้เราผ่าชิ้นเห็นไหมคะ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะคะ นี่ ถ้าใครมีแหนบก็เอาแหนบได้นะคะ ดึงออกมาแบบนี้เลย นี่ ตัวนี้นะคะ รับประกันได้เลยว่าถ้าเอาออกแล้วคือไม่มีการคาวแน่นอนนะคะ มือหนึ่งหนูถ่ายคลิปด้วยนะคะ แล้วก็อีกมือหนึ่งแบบนี่นะคะ มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้เลย ดึงออกมาเลยค่ะ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ นี่เราก็มาบอกวิธีการเอาเส้นคาวออกนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย ต้มไปไม่มีคาวแน่นอนค่ะ แซ่บ เราก็ทำชิ้นเรียบร้อยนะคะ พร้อมต้มเลยค่ะ